กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม พอเที่ยงได้ยินข่าวจากเอมมี่ของเฮาทั้งฝ่ายจังหวัดบุรีรัมย์ ว่าอาจารย์เนี่ยเพิ่นฝันนะครับฝันดีพร้อม ว่าตัวเลขงวดนี้จังได๋ก็เข้าคักหรือถ้าบ่เป็นสูตรหวยคำนวณก็น่าจะเป็นความฝันครับเพราะว่าความฝันดี มันเหมือนกันกับที่งวดที่ผ่านมาเนาะครับท่านผู้ชมเนาะงวดที่ผ่านมาเนี่ยอาจารย์เนี่ยฝันว่าได้จับปลา สามตัว ปลากับแปดสามก็คือสามกับแปลให้เป็นแปดสามสามแปดซึ่งหลายๆคนหลายๆท่านก็คิดว่าน่าจะเป็นตัวเก่าเนาะถึงว่าบ่ได้ติดตามบ่ได้ เอาไปเสี่ยงโชคเบิ่งฉะนั้นแล้วมื้อนี้แอดมินของเราจะพาท่านผู้ชมไปติดตามเบิ่งสูตรหวยคำนวณของอาจารย์เนี่ยหรือว่าความฝันเด็ดๆเพิ่นบอกว่าโอ้ฝันดีแฮงครับไปครับบ่เว้าหลายยายห่าง ติดตามไปฟังความฝันเบิ่งตัวเลขสูตรหวยคำนวณกับอาจารย์เนี่ยพร้อมๆกับแอดมินของเฮาของจังหวัดบุรีรัมย์นะครับเนาะ ไปครับไปเบิ่งพร้อมๆกันครับผม
อาจารย์
ครับผม
สวัสดีค่ะ เป็นไดอยู่ดีสำบายอยู่
ครับ
<laughs> มีแต่คนถามหาน้ำอาจารย์อีกเนี่ยเด้อว่าสั่นว่าได้ยินข่าวว่าหมานที่เลขแล้วอ่ะ
อืมวันเขาเออวันพุธเก้าศูนย์แล้ววะ
อืมกสิมาตามติดความฝันตัวมาบอกความฝันสู่ฟังแน่ว่าฝันดี
ว่ามันมันก็เลยปลาคือเก่าแล้วมันสิมีแปดอยู่บอกเก่า
เนี่ย ฝันว่าจังใด
โอ้ยเดี๋ยวปลาได้ปลาทั้งปลาดุกกระไรปลาดุกปลาคอไปยังคือได้หมดมันนี่ ได้ปลาคอสามตัวตัวหนึ่งนี่ใหญ่พอมูเลยมันเถอะ
อืม
แต่มันบืนลงน้ำต้องโดดลงไปอุ้มว่ามันขึ้นมาเองทีนะ
ที่เจ้าน่ะโดดลงไปอุ้มปลาน่ะ
เออ เออปลาตัวนั้นมันใหญ่ที่สุดเลย
อุ้มเอาได้บ่ปะเนี่ย
ได้ที่เอาขึ้นมา
ห่วย
ขณะมันบืนลงน้ำไปเลย
ได้จักตัวในความฝันน่ะ
จะได้สามตัวแล้วปลาคอเนี่ยแต่ว่าได้ได้หลายอยู่ปลาดุกปลายังก็ได้บักย่างหลายเลยแต่ว่าตัวสำคัญในสามตัวปลาคอนี่แหละ
นี่ห่วย
มันจะมีแปดว่ามันขึ้นถึงอีกว่าแต่มันจะขึ้นบนว่าแต่เดียว
เปียดอย่างน้องวดว่าหัน
แปดสามนี่แหละ
เอาอีกละ
ว่ามันจะแปดสามนี่แหละได้
มันสิออกตัวเก่าอีกติ
เด็ก ก็แน่แล้วขึ้นบนนั่นเองเนาะ
ห่วย
มันบ่ได้เกี่ยวเด้
คือวางสั่น อืม
คิดว่ามั่นใจจังซั่นแต่ว่า อาจารย์เป็นคนใช้เราส่งมาให้
อืม
นี่นี่เบิ่งบ่
เพิ่นส่งมาว่ามีตัวใดเนี่ย
บอกของคนเลย
ติโอ้
มันคือ
ผู้นี้ค่ะอาจารย์เนี่ยก็รู้จักหลายอาจารย์เลยค่ะก็มาแชร์ตัวเลขนำกันเนาะ
คือ
นั่น รับก่อนก็ได้
นักไผนี่คือมา มากินไร
โทรศัพท์เขาบ่เซา
ก็รับเมื่อมื้อนี้มื้อนี้หวยเล่าออกอยู่ดิ
เอาอีกละกระทำเว้ากับเพิ่นเบิ่ง ตัวเลขอาจารย์ประโคนใช้มันส่งมาให้โดยตรงเลยติอาจารย์
โดยตรงเลยโดยตรงเลย
อ๋อ งวดก่อนมันเข้าสามแปด
เข้าเจ็ดสองเนี่ย
โอ้เข้าเจ็ดสอง
เราส่งมาให้เราส่งมาให้ประจำ
ติ อืม อาจารย์เนี่ยก็ฝันเนาะค่ะเนาะฝันว่าได้จับปลาคือเก่าค่ะแต่ว่าได้ปลาคอใหญ่สามตัวติ
อ่า
ได้ปลาคอใหญ่สามตัว เด้อค่ะเด้ออาจารย์เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้จับปลาสามตัวแต่ว่าตัวใหญ่ๆเพิ่นโดดลงไปเอาน้ำอุ้มขึ้นมาอีกเพิ่นว่าก็ลองตีเบิ่งแต่ว่างวดก่อนนั่นอาจารย์เพิ่นฝันแบบนี้มันออกสามแปดไหมค่ะ ออกสามแปดแต่เฮาบ่ได้ตีเป็นตัวเลขเนาะค่ะอืม
นี่ในงวดก้อนของเราการคนใช้ นะ
โอ้เลขอาจารย์ประโคนชัยเพิ่นส่งมาให้อาจารย์เนี่ยเนาะค่ะเนาะ
เรื่องวันนี้ไปส่งมาแล้วจ้ะวันนี้ไปส่งมาแล้ว
นี่ติอันนี้งวดก่อนเพิ่นเป็นบ่นี่
งวดก้อนที่สองงวดก้อน
อ๋อ
งวดนี้ก็หลุดขึ้นมาที่
งวดนี้เด้
หลุดขึ้นมาหลุด
เนี่ยอาจารย์เพิ่นหาเลขให้เบิ่งอยู่ค่ะ
ในในในงวดในของเพิ่น
อืมโอ้งวดนี้เพิ่นส่งมาให้อาจารย์เบิ่ง
เออซ้ำนี่ซ้ำนี่ส่งส่งมาซ้ำนี่
บนมีสี่ห้าสี่ศูนย์ห้าศูนย์
เลขเลขว่าหลายตัว
ล่างเก้าห้าเก้าหกสามหกเลขว่าหลายตัวตัวนี้อาจารย์
เออเลขว่าหลายครับ หลายตัวเราส่งมาให้ประจำ
อืม ตีแต่ว่าเลขสูตรอาจารย์นี่อาจารย์มักตัวใดที่สุด
เพราะมัน ผมมักหนึ่งผมแล้วเราเพียงเลขมักลักหนึ่งว่ะงวดเรียกว่าวันจันทร์
หนึ่งหยังล่ะ
มันหนึ่ง เนี่ยก็หนึ่งอย่างก็มีหนึ่งหาหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดสี่เขียนไปแต่ว่ามัก แต่ว่าเอฟซีเขาเขามักหนึ่งหาเนี่ยเขาว่าเขาจม
นั่น มักหนึ่งห้าแต่ว่าเลขความฝันของอาจารย์ก็คือ
อืม เออนั่นละมันอาจจะเป็นบุญสินะผมก็ไม่ได้ว่านั่นหรอก
นั่นล่ะ คิดว่ามันสิออกตัวเก่าติสามแปดติอาจารย์
ว่ามันไม่อยู่แล้วหรอคือว่า
ฝันว่าได้จับปลาอีกค่ะอาจารย์งวดก่อนมันก็ฝันจังซี่ล่ะแต่มันออกสามแปดก็บ่ได้ตีเป็นเลขเนาะอาจารย์ก็ว่ามันออกแล้วเนาะ
อืมอืมอืม อืม อืมไม่ดีเป็น อืม
ว่าได้ปลาสามตัว งวดนี้ก็ฝันว่าได้จับปลาอีกแล้ว
อืมได้ตัวใหญ่สมัยมัน
บักอย่างใหญ่เลยเตะ
เออขนาดมือลงน้ำยังเอามันขึ้นมาได้เลย
ตัวลงไปเอาคืนเตะ
ได้ขึ้นมาเลยอ่ะ
อืมไม่ มันเลขสูตรเขาสิเขาเขาสิตีเป็นเลข
จากแล้ว
ถ้าผู้ใดผู้ใด ตีเป็นเลขเนาะค่ะเนาะก็เม่นไปคลิปมาให้เบิ่งในเด้อเพราะว่าตีบ่เป็นเนาะอาจารย์เนาะ
ที่ว่าเป็น
แต่ว่างวดก่อนก็ฝันจังซี่แหละแต่ว่าอาจารย์น่ะเพิ่นฝันว่าเพิ่นเพิ่นได้ปลาสามตัวจับปลาสามตัว มันก็ออกสามแปดแต่ว่างวดนี้ฝันได้หลายกว่านั้นแม่นบ่อาจารย์
หลายกว่านั้นทั้งปลาดุกทั้งปลาคอ
แต่ว่าอันโตใหญ่ๆที่สุดก็คือสาม
สามเออสามตัว
สามตัว ห่วย มันสิบ่ออก ซะบ่สามแปดตัวเก่าเนี่ย
ต้องว่านั่นแหละ
อืม
ทางบนก็ได้ด้วยล่ะมันมาออกล่างเลยล่ะแต่ก่อนมาออกกลางเลยมั้งติ
ตี มักบ่สามแปดแม่นมักงวดงวดก่อนมันออกลางสามแปดงวดก่อนพุ่นมันออกแปดสาม
อืม อืมแต่สามกลางที่เขาเลยนะ
อืม มื้อนี้ซื้อผลไม้มาบำรุงอาจารย์ <laughs> อันบักสุมกับอันองุ่นให้อาจารย์เนาะค่ะเนาะกะอาจารย์ก็โทรหาว่าฝันดีแล้วเด้อมาเด้อมาเด้อว่าซั่นว่า
ก็จะวางกัน
สองคืนติดเด้อืมคล้องเดียวนี่บ่อาจารย์
หมด ขึ้นก้อนหนึ่งพันว่าเขามาลักปืนปืนสามแปดว่า
แน่
ครับอีกสิบหกว่าปืนอยู่ในบ้านนี่เนาะเขามาลักไปนะ
เออ
ผมไว้มาเอาไปนะ นี่แหละมันฝันมาขึ้นที่สองมาฝันว่าได้ปลาเนี่ยนะ ลักปืนสามแปดไปเฉยแล้ว
ห่วยมันสิบ่ออกสามแปดอีหลีเตะ
ยังว่านั่นแหละผมฝันยังว่าผมก็
ฝันคืนแรกว่าเขามาลักปืนสามแปด
เออ
กับ เอ็ม สิบหก
แล้วก็เรียกที่บอกว่า
อ๋อ มันนี่คืนที่สองมาว่าฝันมาได้จับปลานี่เตี่ย
จับปลาเนี่ยแหละเออฟันสองขึ้นสอนแล้วก็เลยบัดนี้ก็เลย
มั่นใจหลาย
นี่ละ แต่ว่า
มัน
ก็ตีเป็นจังซั่นละห้องที่ว่าจังไดก็แล้วแต่ เอฟ ซี คนที่ตีเอาดอกว่า
อืมแต่เพิ่นก็อยากได้ความฝัน
อืมอืม
อันนำอาจารย์คือเก่าแต่เลขสูตรกับตัวเก่านั่นล่ะค่ะตามนั่นล่ะเลขสูตรก็บ่ได้เปลี่ยนแปลงเนาะค่ะ
เดี๋ยวเก้าอืมสามนั่นสามนั่นสามนั่นก็สามแปดสามเก้าก็เก้าละ
อืม
อืมเลขสูตร
อืมแต่ว่าอาจารย์ว่ามันสิมาตัวเก่าบ่แต่มันสิไปถึงๆนะคะสามแปด อาจารย์ไปคิดจังซั่น เพราะในความฝันเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
อืมในความฝัน ก็คือว่าความฝันล่ะค่ะแต่ว่าเลข ก็คือว่าเนาะค่ะเนาะเป็นแนวทางความฝันของอาจารย์ เอ๊ะไลน์มาไปนำอาจารย์แน่ๆน่ะตัวเลข ตัวเลขความฝันแล้วก็ตัวเลขสูตรก็ยังเหมือนเดิมเนาะค่ะเนาะ
มันเดิมสุด
อืม บ่เปลี่ยนแปลง แต่การพิจารณาซ้อมเอาถ้ามักก็ตามเนาะค่ะถ้าบ่มักก็ผ่านบ่เป็นหยังสำหรับความฝันของอาจารย์ก็คืออาจารย์บอกให้ฟังล่ะค่ะ คืนแรก ฝันเห็นคนมาลัก ปืน สามแปดกับ เอ็ม สิบหก เนาะอาจารย์
ครับครับ
คืนที่สอง อาจารย์ฝันว่าจับป่า จับปลาได้หลายแต่ว่า ได้ตัวใหญ่นั่นสามตัวเป็นปลาคอมันโดดลงน้ำก็ยังโดดไปอุ้มเอา
หนึ่ง
อาจารย์เพิ่นก็เลยว่า มันสิออกสามแปดอีกบ่ว่าสั่นถึงๆเพิ่นว่า ก็นำไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเลขตัวเก่ามันก็สามารถออกได้เบิดแล้วค่ะ ก็
โอ้ยออกมาสามสี่เที่ยวก็มีบางเที่ยว
แม่นบ่
เอ้ยดี
มันสิมาออกหลายแท้ออกแต่ตัวเก่าเนี่ย
ว่ามันมันขึ้นบนน้ำมันสิมันก็มันแน่เนาะ
อืม อืมแต่ถ้าสมมุติในใจของอาจารย์เนี่ยอาจารย์มักตัวใดเลข
แต่ความฝันเนี่ยมันเสียแต่ว่ามักหนึ่งหาบ่ละมักสายหนึ่งวันเนาะเรียกว่าวันจันทร์ <laughs> มักลักหนึ่ง
อ๋อมักหลักหนึ่ง
เออลักหนึ่ง
จังใดนี่ในใจนี่หนึ่งมาแท้
มักมักลักหนึ่งที่สุด
มักคือข่อยข่อยก็มักเลขหนึ่งข่อยไปซื้อสิบห้า
อืม อืม
ได้ประมาณหลายใบแล้วล่ะมักจังสั้น
อืม
ในใจเลขนะ แต่ก็ว่า มันสิมาอยู่บ่ความฝันเพราะว่าอาจารย์เนี่ยเพิ่นฝันแม่นเด้ค่ะถ้าเพิ่นฝันทุกเที่ยนี่ออกเนาะอาจารย์เนาะสิออกตามความฝันตีได้จังใดก็เม่นใต้คลิปมาให้เด้อเพราะอาจารย์มันก็ตีบ่เป็นค่ะ สำหรับเลขที่อาจารย์ให้มาเป็นแนวทางที่เลขกัน ทั้งไหนก็ค่ะอาจารย์บางคนใช้ที่ให้มา
คนใช้ไง
ตัวใดเนาะบางหันก็ลืมอีกแล้ว
เราก็
ดับไปอีกแล้ว
เราก็ติดต่อตลอดคือกัน
ติดต่อตลอดแม่นบ่ค่ะ เพิ่นให้มาเนาะค่ะถ้าผู้ใดมักเลข อาจารย์บางคนใช้ที่แชร์ให้อาจารย์เนี่ยมามีตัวใดเว้าสู่ฟังแน่
มีสี่ห้าสี่ศูนย์ห้าศูนย์ข้างบนเด้คนเขียนบนเลย
บนเลย
ครับ
สี่ห้าสี่ศูนย์ห้าศูนย์
ครับข้างล่างคนก็
อืม
เก้าห้าเก้าหกสามหก
เก้าห้าเก้าหก
ข้างล่าง สามหกห้องข้างล่าง
สามหก เลขนี้แค่สามหางตัวเนี่ย
ครับ
บนเป็นบนลางเป็นลางเด้อค่ะเด้อกะ
ล่างเป็นล่างครับ
นี่ก็เป็นอาจารย์เป็นอนำมาเป็นแนวทางกะลองพิจารณาเบิ่งเนาะอาจารย์เนาะถ้าผู้ใดมักก็ตามเนาะค่ะเนาะสำหรับเลขอาจารย์แต่ว่าสำหรับความฝันผู้ใดกะ ตีได้ก็เม่นใต้คลิปมานี่เด้อค่ะเด้อเอากะขอบคุณขอบคุณอาจารย์นะคะเด้อให้เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆจ้าอาจารย์โชคโชคมันๆรักษาสุขภาพจ้าสวัสดีจ้าสำหรับเลขอาจารย์เนี่ยถ้าผู้ใดมักก็ตามใดเด้อค่ะสำหรับความฝันที่อาจารย์เว้าสู่ฟังล่ะค่ะก็คือความฝันเนาะพี่น้องเนาะ ก็ตามอาจารย์เนี่ยเพิ่นก็ว่าตีให้แน่ถ้ามันก็ตีบ่เป็นแต่ว่าถ้าฝันจังซี่เลขมันออกสามแปดคืองวดก่อนค่ะ อาจารย์เพิ่นก็เว้าให้นะคะน้ำบ้านอาจารย์เนี่ยก็ยังท่วมบ่ลดด้วยค่ะท่วมยังท่วมคือเก่าเนาะพี่น้องตามหนทางตามอันท้องนาก็ท่วมคือเก่าเนาะค่ะเนาะสำหรับเลขอาจารย์เนี่ยนั่นถ้าผู้ใดมักก็ตามถ้าผู้ใดบ่มักก็สามารถเลื่อนผ่านได้สาบานานุ่มสิเดนกับอาจารย์เอามาเป็นแค่แนวทางเด้อพี่น้องเด้อความฝันคือกันเป็นแค่แนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะสุดท้ายนี่ก็สิต้นหันทวนแล้วค่ะขอให้พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี ถูกหวยรวยเงิน เนาะค่ะเนาะเงินไหลทองกองไหลมาเนาะค่ะเนาะขอให้ทุกคนร่ำร่ำรวยรวยถูกหวยไปนำกันถูกผู้ทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ ไปแล้วจ้า